ในหนึ่งวันทานเค็มได้เท่าไหร่ เคยสงสัยไหมคะว่าเราเป็นคนที่ทานเค็มเกินหรือเปล่า การทานเค็มได้จากอะไรบ้าง ความเค็มไม่ได้เกิดจากเกลือ ไม่ได้เกิดจากน้ำปลาอย่างเดียว แต่เป็นการซอสปรุงรสทุกชนิด รวมไปถึงโซเดียมแฝงจากอาหารอื่นๆด้วย ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ทราบ ยังรวมไปถึงน้ำต่างๆ พอเวลาที่เรารับประทาน เราจึงมีภาวะของโซเดียมเกิน คนไทยมีภาวะของการรับประทานโซเดียม หรือรับประทานเกลือเกิน สอง เท่าต่อวัน เราจะลดปริมาณโซเดียมในอาหารลงได้อย่างไร ปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมในการบริโภคไม่ควรที่จะเกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เทียบเป็นปริมาณเกลือโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงได้ก็คือแค่ หนึ่ง ช้อนชาเท่านั้นเองค่ะ หรือเทียบเป็นปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงอื่นๆตามตาราง วันนี้พี่เจี๊ยบมีตารางมาให้ดูนะคะ ลองดูว่าเราทานเกินจากที่พี่เจี๊ยบนั้นเปรียบเทียบตารางมาให้หรือไม่ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา เท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชา หกร้อย มิลลิกรัม ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัม น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา สี่ร้อย มิลลิกรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา สามร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม ซอสพริก น้ำจิ้มไก่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สองร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม เห็นไหมคะ แค่หนึ่งช้อน บางอย่างก็หนึ่งช้อนโต๊ะ บางอย่างก็หนึ่งช้อนชา เพราะปริมาณการใส่ในอาหาร ทำไมในเรื่องของซอสหอยนางรม พี่เจี๊ยบถึงวัดเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะ โดยส่วนใหญ่แล้ว แม่ค้าเวลาผัดอะไรให้เราหนึ่งจาน ผัดผักให้หนึ่งจาน ปริมาณการใส่เคยดูไหม หนึ่งช้อนโต๊ะจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดดูอันเนี้ยหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยเข้าไปตั้ง สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วในหนึ่งวันน่ะเรารับประทานอาหารสามมื้อเลยนะคะ ฉะนั้นหากเรารับประทานอาหารสามมื้อต่อวัน เราจะพบว่าเราทานแค่ซอสปรุงรสอย่างเดียวที่เป็นส่วนผสมก็เกินแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่รวมบางคนที่มีน้ำปลาต่างหากอีก สั่งข้าวผัดมาหนึ่งจานก็ขอน้ำปลาพริกหน่อย น้ำปลาพริกมาถ้วยหนึ่งก็เกินกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว ก็ใส่หมดเลย เพราะฉะนั้นนี่อีกจึงเป็นปัญหาที่เรานั้นจะได้รับโซเดียมในปริมาณที่สูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ฉะนั้นวันนี้เราต้องฝึกปรับพฤติกรรมในการที่รับประทานโซเดียมให้น้อยลง เพื่อประโยชน์ต่อร่างกายเรา เพื่อร่างกายของเราไตของเราจะได้ไม่เสื่อมลงนะคะ ที่พี่เจี๊ยบแนะนำสารอาหารดีๆให้กับผู้ป่วย ซึ่งตกอยู่ในสภาวะเป็นโรคไตสามารถทานได้ หรือคนปกติก็สามารถทานได้เพื่อป้องกัน ฉะนั้นพี่จะมีด้วยกันสองชนิดก็คืออูมิในการฟื้นฟูบำบัดไต ส่วนฮาร์ทก็ดูแลในเรื่องหัวใจและหลอดเลือด ที่เป็นปัญหามาจากภาวะของโซเดียมเกินโพแทสเซียมเกินแร่ธาตุเกินในร่างกายนี่เอง นั้นสนใจในการรับประทานสารอาหารนี้ก็ติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้ มีคอมเมนต์ มีคำถาม ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ คลิปนี้ถ้าดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ